ก็ดีใจครับ มีหลายคนที่มาจากต่างประเทศด้วยเนาะแล้วก็แบบมาเดินทางมาไกลอะไรเงี้ย ก็แบบรู้สึกปลื้มใจนะครับครับขอบคุณทุกคนมากครับ
ครับผม โอ้โห
อย่าให้เสียชื่อ GED นะ
ขอยากแล้วด้วย ภาษาไทยก็จะไม่รอดอยู่แล้ว
พี่ใหม่
โอเค Nice to meet you today and hope to see you again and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  again. Okay, bye bye.
ภาษาไทยด้วย
อ๋อครับก็ โลโลโอเคครับก็ดีใจมากนะครับที่ทุกคนมาวันนี้แล้วก็ ผมได้ยินเสียงหัวเราะของทุกคนก็มีความสุขมากๆเลยครับวันนี้ครับผม
ครับผมก็ สุดท้าย พูดจีนเหรอ
Chinese เท่านั้นเจอ
Chinese โอเคก็谢谢中国粉丝今天来跟我们一起玩游戏，还有来看我们的戏，然后希望大家永远支持我们四个人。今天我们很开心，希望你们也都很开心。แล้วก็ Japanese ありがとうございます。안녕하세요. 고맙습니다. อันตประกาศสังกริวฮาจิเมมาชิเต หลอกคู่ รุ่นคุณลุกทุกไล่คุย ลากโม ลีทูหลุดซุย โอโรชิ